ผมมากลัว VTR หลังมากกว่า VTR แรกอีกพอ VTR แรกเหลือ2คนเนี่ยผมก็ไม่คาดหวังละ นะจริงๆแล้ว
เออ
การ
ครับ
ช่างมัน
อ๋อ
เออ
ครับ
ช่างมัน
ครับผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะ
นี่เตะกันเลย
อะอย่างนี้
ผมเข้าใจนะ
คือสิ่งที่คุณเป็นอ่ะมันทำให้ทุกคนกลัวเพราะมันคือการหาส้นตีนแหละเอาง่ายๆ
ก็ถูกก็ถูก
เออ
คุณนับจากณวันนี้ไปอ่ะคุณเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ไหมที่เป็นอาหมูบอกว่าโอเคช่าง ปล่อยมันไปอย่างนี้ได้ไหม
เออ
พยายามอยู่ในทุกวันนะแล้วก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ แต่ก็อย่าไปโม้เลยว่าทำได้แล้ว 100% เหตุการณ์ล่าสุดแล้วกัน
อ่า
คือมันเป็นเลนซ้ายสุด
อืม
แล้วคือผมอยู่หน้าแล้วเลนนั้นมันเลี้ยวซ้ายก็ได้ตรงก็ได้
อืม
จะนึกถึงเลนอย่างนั้นออกนะ
อืม
ผมอยู่หน้าเขาก็พยายามไปบีบบีบแบบเลี้ยวสัก4 ทีอะ แล้วแบบผมก็เลยขยับให้เขาให้ขยับได้ออกมาอีกผมก็เลยลงไปแล้วถามมีอะไรไหมมีอะไรไหม อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
คือประเด็นคือผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมพูดเบาๆอ่ะกับ
มีอะไรไหม
เขาคงไม่ได้ยินหรอกแล้วก็คือผมก็พูดปกติอย่างนี้ได้นะ
เออ อ๋อแต่ไม่ได้แบบหยาบคาย
เอ้ย
มีอะไรไหม
มีอะไรอ่ะจริงๆก็จะถ้าถามแค่นี้มันคงไม่ได้ยินไง
จริงมันไม่มีพลังถ้าเกิดสมมติว่าทำเสียงเป็นไลฟ์โค้ดลงไป บางครั้ง
การที่
เลนนี้มันไปได้สองอย่างนะครับต้องเปิดใจอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไง
ครับ ก็ไม่ต้อง
มันต้องมีอะไรไหม
ลงไปซะดีกว่า
เออ
โอเคกลับได้เลยไหม่ฮะ
แต กับแฟนไหม
อ๋อ
แต่กับแฟนอ่ะ
ครับ
เชิญชนะ
แต่กาแฟไม่เคยเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
ครับครับ
อายุเยอะแล้ว
ครับ
เปลี่ยนซะ ช่างมัน
ดีขึ้นเยอะแล้วครับผมครับ
เนี่ยนี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่มึงจะสามารถอยู่ถึง68ปีเท่าเขา
อ๋อ
ช่างมัน
ถ้าเขาเป็นดิลกทองวัฒนาที่มีอะไรไหม เขาไม่อยู่ถึง68หรอกครับ
ไม่
เป็นเคล็ดลับอายุยืนอย่างหนึ่ง
ไป
แล้วกับแฟนอ่ะกับแฟน
เพราะแฟนผมไม่เคยพูดเสียงดังไม่เคย
ถ้าทะเลาะกับแฟน
ผมไม่ค่อยทะเลาะกับใครนะผมจะเป็นคนพูดด้วยเหตุผล
ก็ถ้าแฟนงี่เง่าอ่ะ
งี่เง่าแล้วจะมีหันไปหาแฟนว่ามีอะไรไหม
ผมก็จะบอกเขาว่า ไม่เคยเลย
ไม่เคยทะเลาะกับแฟน
ผม ไม่ชอบทะเลาะกับคนเลยดีกว่าจริงๆแล้วนะแต่คือกับแฟนเนี่ย
ก็ถ้าสมมติเอาแต่ถ้าวันนี้ทะเลาะคือไม่โอเคที่เธอไปเถอะ
ผมจะคุยด้วยเหตุผลแล้วกันพี่หอม
เออ
ผมจะถามว่าแบบ
นี่ไงเหตุผลก็ถามเขาดีๆไง
ใช่
ก็ผู้หญิง
มีอะไรไหมเจ็บคอ
โดน อย่า
กูเจ็บคอกับมึงมาก
พอแล้ว นะไม่ต้องซ้ำแล้ว
ผู้หญิงอะผู้หญิงเวลา
โอเค
ไม่ต้องซ้ำ
เป็นเมนมันไม่มีเหตุผลหรอกมันคืออารมณ์
ก็ว่าเย็นก็ค่อยคุยกันก็ได้ไง
อ๋อตอนบ่ายไม่คุยเลยรอตอนเย็นอย่างเดียวเลย
เฮ้ยจริง
น้าเน็ก
ครับ
สังเกตไหมทำไมมีอะไร ทะเลาะกันทุกทีคนเราเวลาเริ่มต้นด้วยประโยคพวกนี้กับแฟนหรือกับเพื่อนหรือกับใครก็ได้กับคนรอบข้างกับคนใกล้ตัว
อ๋อ ฮะ โอเค
ทำไมมีอะไร ทำไมเหรอมีอะไรเหรอ
อ๋อ นี่ไงเวลาลงไปเนี่ยเวลาบีบแต่ บางครั้ง
อย่างเงี้ยโอเค
ถนนก็คือความรักนะครับ
<laughs> เราควรจะ
เราอาจจะรอสักนิดนึงแล้วชื่นชมความงามรายทาง
และไอ้นั่นก็บอกตัวเป็น อะไร มึงเป็นไรเปล่า
กลายเป็นเขาถามเราแทน ครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งไป
คุยไปก่อนกูพักคอแป๊บนึง เจ็บค
เ
คือไม่ใช่
อ
ห็นด้วย
อย่างนี้ทุกครั้งมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่มันมากจริงๆจนแบบเฮ้ยคือล้ำเส้นมากเกินไป
ถูกต้อง แล้วยิ่งกับแฟนไม่เคยทำไม่เคยเลย
เอาละมิเตยเนยชอบก็เปิดไฟไม่ชอบก็ดับไฟเท่านั้นเองนะครับ แต่ในทางกลับกัน เราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาก็มีอะไร
พอแล้ว พอแล้ว
ชอบผู้ชายคนนี้
พี่
ให้เปิดไฟไว้
อ่า
คุณหล่ออ่ะฉันอยากให้คุณได้ไป
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าไม่ใช่
อ่าอ่า อ่าฮะ
ดับไฟ มีอะไรไหม
โอ้
เอางี้
ไม่เป็น จริงๆอะผมไม่นะแป๊บนึง
กูพยายามแล้ว กูพยายามแล้วกันกูขอโทษกันกูขอโทษ
ผมมากลัว VTR หลังมากกว่า VTR แรกอีกเขา VTR แรกเหลือ2คนเนี่ยผมก็ไม่คาดหวังละ นะจริงๆแล้ว
การ
ครับ
ช่างมัน
อ๋อครับ
ช่างมัน
ครับผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะ
นี่มีเตยกับเลย
อะอย่างนี้
ผมเข้าใจนะ
คือสิ่งที่คุณเป็นอ่ะมันทำให้ทุกคนกลัวเพราะมันคือการหาส้นตีนแหละเอาง่ายๆ
ก็ถูก
คุณนับจากณวันนี้ไปอ่ะคุณเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ไหมที่เป็นอาหมูบอกว่าโอเคช่าง
ได้
ปล่อยมันไปอย่างนี้ได้ไหม
พยายามอยู่ในทุกวันฮะแล้วก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ แต่ก็อย่าไปโม้เลยว่าทำได้แล้ว 100% ครับ
เอางี้นะการ black out ใน Take Me Out สิ่งที่แย่ที่สุดคืออะไรรู้ไหมเพื่อนจะล้อชิบหายเลย
คืออะไรฮะนะ
เพื่อนที่ไปแคมป์อ่ะ
จริง
ก็ข้ามเทปนี้ไปเลยไหมนะ
จริง
พี่อยากจะบอกว่ากันเป็นสเปคพี่มากเลยนะ
อ๋อฮะ
ถ้ากันแบบว่าไม่โวยวาย
อุ้ยเขาเอ็นดูมึงเหมือนหมาเหมือนแมวนั่นแหละเขาก็ลูบเหมือน
ครับ อ๋อ
จากที่ไม่เคยจะไปลองตั้งแคมป์พี่สามารถไปแคมป์กันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก
ครับ
แค่ผู้หญิงบนเวที
เดี๋ยวนะ มึงอะตัวติดแกมเลยแหมตั้งของตั้งแกม เล็บจะหักนะครับคุณขา เอางี้อ่ะมาถึงตรงนี้
ครับ
บอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณฮะก็ ยินดีที่ได้เจอทุกคนครับยินดี <laughs> แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนขนาดนั้นก็ได้นะฮะครับ
อ่ะต้องประกาศครับว่าผู้ชายคนนี้
ครับ
black out
ฉันไม่ได้อยากรักแต่